ให้กำลังใจนะครับริ้วขบวนที่1ครับเป็นริ้วขบวนเทิดพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคมนี้นะครับเราก็นำสถาบันหลักนะครับมาเชิดชูและเชิดชูนนะครับด้วยดีเสมอมานะครับโดยคณะของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์นะครับโดยท่านผู้อำนวยการกัลยาประสิทธิ์โรงเรียนที่2นะครับตลอดถึงคณะครูและนักเรียนทุกท่านนะครับตามมาด้วยขบวนของสัตว์ประจำปีปีนี้คือปีมะเส็งครับธิดาของสัตว์ประจำปีอายุ 11 ปีเท่านั้นครับพี่น้องอยู่ป.5 น้องนาดีนนะครับมีความไร้เดียงสามีความสวยสดงดงามลุกแต่งหน้าทาปากตั้งแต่ตี 3พี่น้องเพื่อนำความสวยสดงดงามให้กับพี่น้องได้ชมได้เชียร์ให้กำลังใจในวันนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับทุกท่านที่ให้กำลังใจแรงใจแรงเชียร์ด้วยดีเสมอมานะครับ ตามมาติดๆครับพี่น้องจะเห็นความสวยสดงดงามครับนุ่งผ้าสิ้นตีนแดงนะครับนั่นคือขบวนนางรำสวยงามของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์นะครับนำความสวยสดงดงามให้กับพี่น้องได้ชมวันนี้นะครับนี่คืออัตลักษณ์นี่คือตัวตนของชาวประโคนชัยครับความไร้เดียงสาของน้องๆนะครับชาวอนุบาลกัลยาประสิทธิ์นะครับร่วมกันสร้างสรรค์ความสวยสดงดงามในขบวนรำนะครับต่อด้วยจากขบวนรำอีกไม่กี่อึดใจครับพี่น้องจะเห็นขบวนเทียนพรรษาตอนนี้ยังไม่เลี้ยวเข้ามานะครับทำให้พี่น้องตื่นตาตื่นใจก่อนอดใจรออีกสักครู่หนึ่งนะครับความสวยงามต้องอดใจรอครับเหมือนกับช่างเทียนสกุลช่างวัดโคนเราสร้างสรรค์รังสรรค์ความสวยสดงดงามด้วยความวิจิตรงดงามตระการตาตลอดระยะเวลา2 เดือนนะครับที่ชาวสกุลช่างวัดโคนนะครับทีมงานจากช่างวัดโคนนั้นจากหมู่ที่4หมู่ที่5หมู่ที่13นะครับโดยท่านกำนันรัฐวงประโคนท่านกำนันตำบลประโคนชัยนะครับท่านผู้ใหญ่ พานุพันธ์เก็บสิริท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ท่านผู้ใหญ่ชนงตุ้มประโคนท่านผู้ใหญ่หมู่ที่13นะครับตลอดถึงผู้นำชุมชนนะครับที่นำบุคลากรนะครับสกุลช่างวัดโคนล้วนแต่เป็นบุคลากรจากชุมชนวัดโคนโดยแท้ถ้าพี่น้องชาวประโคนชัยนะครับที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา2 เดือนนะครับบางท่านก็มีโอกาสนะครับไปรับชมนะครับไปดูโรงเรียนวัดโคนพี่น้องก็จะเห็นว่าช่างของเรานั้น สร้างความ
อยู่คู่แผ่นดิน มรดกวัฒนธรรมในท้องถิ่นเนอ ให้ทั่วโลกได้ยินสมเป็นถิ่นประโคนชัย พวกเราโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์เนยหากมีสิ่งผิดต้องกราบขออภัย ร้อยเรียงบทกลอนจากดวงใจเนอ ฝากช่วยเชียร์ดังไกลกราบขอบพระคุณเนอ
ให้ความร่วมมือดีมาก เดี๋ยวเราผ่าตรงกลางเลย เดี๋ยวเราผ่าตรงกลางเลยนะ เดินไปเลยนะ เดินไปเลย เดี๋ยวก็เดินไปนะ เดี๋ยวมาเดินให้นะ
อะไรนี่
บอกไว้ไปนะ
รถนี้นางงามโอเปรียล
<laughs>
ฮัลโหล
ทักทายกล้องเลยครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เยี่ยม
พี่พัท
ชัยยา นางเอกอยู่คนตรงกลางเลยครับ
ค่ะชุมชนวัดโคนค่ะ
เยี่ยม
สวยงามอลังแสดงความเป็นไทย งานแกะสลักช่างประทับใจเนอ ของข้าได้แสนเป็นสุขชื่นอุราทำเนินชีวี ลูกหลาน ประเพณีพื้นบ้านของลูกแผ่นดิน มรดกวัฒนธรรม ในโลกแห่งนี้ พวกเราโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์นะ หากมีสิ่งผิดต้องขออภัย ร้อยเรียงบทกลอนจากดวงใจ ฝากช่วยดังใจของพวกครู
ปีนี้ทุ่มเทมาอย่างดี เพื่อคุ้มเราประชาชนสามัคคีรางวัลหวังมีชื่นใจสักครา เข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษา เข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษากรกฎาวันงามบูชา ธิดาเทียนงามเหมือนนางฟ้าขบวนแห่เรื่องราวลีลางามงาม งามผู้สาวฟ้อนงามงาม ยอดงามงามผู้สาวยอดงามงาม ฟ้อนงามงามผู้สาวฟ้อนงามงามยอดงามงามผู้สาวยอดงามงามประชาชนล้นหลาม งานบุญแห่เทียน งานบูชา ธิดาเทียนงามเหมือนนางฟ้าขบวนแห่เรื่องราวลีลางามงาม งามงามผู้สาวฟ้อนงามงามย้อนงามงาม
โอ้โหขบวนนี่น่ากลัวเลยเนี่ยขบวนนี่น่ากลัวมากเลยเดี๋ยวจะรอติดตามถึงหน้าบ้านนะ
ใช่ใช่ใช่น่ากลัวมากฮะ ครับผมครับผมโอเคครับ
ครับ